เออ เดี๋ยววันนี้จะไป
อัดคลิปอัดคลิป
เอ้ยเดี๋ยว
รอตะแฟดีแล้วตะแฟ
กด control กด control เบนกด control
อะไรนะกดเลยนะ
ตะแฟยังไม่นี่อยู่เลย
กด control กด control
ยังตะแฟ
โทษเหรอ
จอดนิ่งๆมีจอดนิ่ง
แล้วมันต้องเกี่ยวตรงไหนวะ
หลังคารถพี่ ตะแฟยังไม่ได้ขึ้น
<coughs> มันจะเกี่ยวตรงไหนวะใต้ท้องเหรอ
ๆไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเหี้ยตายแล้วเหี้ยแปะ
ไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้เปล่าวะ
เอาได้มันต้องได้ดิทำไงปุ่มอะไรวะ
ลงอีกลงอีกลงอีก
ตัว E ลองกดตัว E ดิพี่
E เหรอตัว E ก็ไม่ได้
ลองกดดิ แล้วตัว H อ่ะ
ตัว H เหรอ
ตะขอมันยังไม่เกี่ยวเลย
H H
ตัว H กดตัว H เอ้ยตะแฟ
เฮ้ยให้แฟร์ขึ้นก่อนให้แฟร์ขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ย
ขึ้นขึ้นพี่แฟร์เฮ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
บินดีๆดิพี่แฟร์มึงรีบขึ้นดิสัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าตาย
กดตัว F ไอ้สัตว์
เอฟพี่แฟร์
ขึ้นรถอะขึ้นรถตัว F
<coughs> แม่งยังโง่อีกแล้วพี่แฟร์กู
ไอ้เหี้ย
เออขึ้นได้แล้วขึ้นได้ไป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 
ไปไปไปมันขึ้นแล้ว
<coughs>
ไอ้เหี้ย
กะจะแบบขึ้นเหยียบหลังคารถไฟไง
ไปเลยวันนี้เราจะไปภารกิจปล้นรถถังนะครับไม่รู้ว่าจะได้แบบไปดูนะครับ
เอ้ยทำแบบเดอะฟาสดิเอาขึ้นสูงเอา
ไอ้เหี้ยเอาไว้
เฮ้ยนี่มันไอ้ไม่ใช่
ขึ้นสูงปล่อยลงมา
The Fast แล้วอย่างเงี้ยมันไอ้นี่เว้ยไอ้อะไรนะ
เออ
เฮ้ยที่พอที่จริงมันต้องขึ้นบนหอป่ะวะไอ้เหี้ยหรือว่าต้องเอาไอ้นี่วะไอ้ไททันวะ
เดี๋ยวก่อน
ต้องเอาไททันขึ้นบนฮอแล้วขับลงมาพี่ เอาไปปล้นไททันมั้ยล่ะ
วันนี้โอ้ยไททันไททันนะไปเอาสนามบินได้เลยไททันมีอยู่สนาม
จะเอาในท่านก่อนไหมไปเอาในท่านก่อนไหม
ก็นั่นไงไปปล้น
บิน
จะเอาก่อนไหมจะเอาไหมจะ
สนามบินไงจะ
ไม่
เอาไหมจะเอาไหม
เอาไททัน
เอามันขับยากไททันเอาฮอดีกว่าง่ายกว่า
ผมขับเป็น
ไม่มันเอาเหรอจะเอาเหรอ
เอาดิ
<coughs> แต่ดูแล้วแม่งไททันคือถ้ามันเสียคือถ้าเราหันหน้าผิดอะแม่งมันจะไปไกลเลยด้วย
เอาไงอ่ะงั้นเอารถนี้ก็ได้ไหมเอานี้ก็ได้
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
กูโคงเคงมากเลยเนี่ยกูจะอ้วกไอ้สัตว์
ดูเลย
แล้วรู้ป่าวเวลามึงโคงเคงเนี่ยรถกูเนี่ยไปตีกับใต้ท้องเครื่องบินมึงจนรถกูถลอกมาแล้วไอ้สัตว์ ใครนั่งหอยให้ขายอยู่เนี่ยไอ้สัตว์
มึงดูมึงดูตัวแฟร์ถ้าเหี้ยหงายหลังมา10 รอบไอ้สัส
<coughs> เดี๋ยวเอากูลงข้างในเลยนะเว้ยแมวโอเคฮะ
ได้ เดี๋ยวกูจะปล่อยจากบนฟ้าอะไรไอ้สัส
เฮ้ยมึงกดอะไรวะตะกี้แมว
กดเฮด
กดเฮดไม่รู้อ่ะกดมั่วเหมือนกันนะเมื่อกี้
ปล่อยจากบนฟ้าเลยเหรอเพื่อน
นานอยู่อ่ะ
ลองดูว่าพี่ลงน้ำเนี่ย
เนี่ยมัน เอาแบบความสูง30,000 ฟุต
ตอนนี้นะครับอยู่กับกัปตัน โมโคยนะครับ ชื่อไม่อาจจะไม่สุภาพครับแต่มันตั้งไปแล้วครับ มันตั้งแหละครับ
มีคนตามเรามาบนรถอะ
ใช่เหรอพี่มันสงสัยมั้งพี่
มีคนตามมานะอยู่ข้างขวานะ
วินนี่
ไหนวะ
อยู่ข้างขวาข้างขวา
เฮ้ยกูบอกไว้ก่อนนะแมวแค่บินเข้าไปนี่ก็ติดดาวแล้วนะพวกมึงอ่ะ
เออผมไปปล้นมาอยู่ผมเคยไปปล้นมาอยู่
วิน
กูว่ากูน่าจะโดนรถถังเป่าทีเดียวกระเด็น
ลงอยู่โดนรถถังยิงเงี้ยระเบิด
กูว่าประกัน อะไรนะประกัน ได้มายกไปแน่เลยรถกูเนี่ย
ไอสัตว์ทำไมมันหนักจังวะ
หนักดิ ผมว่าพี่ปอนแม่งต้องเอารถไอ้นี่เว้ยพี่รถแบบของพี่อะรถหุ้มเกาะที่ติดปืนนะพี่แล้วแม่งเข้าไปเว้ยลากยกไปอย่างเงี้ยพี่แม่งเด็ดกว่าคุรุมะเปล่าวะ
มันสู้รถถังกันได้ที่ไหนแล้ว
แต่มันก็ฆ่าคนได้เยอะอะคือถ้าเห็นรถถังแล้วก็ลากป้อนแม่งเลย ผมว่ามันก็เด็ดกว่าคุรุมะไอ้
ให้กูโทรเรียกมาละ
มันจะมาเหรอ
นะ
เอาดีงั้นนะหรือว่ายังไงลองคุรุมะก่อนไหมล่ะ
เออลองก่อนนะเล่นขำๆเฉยๆเหี้ย
เออรอบแรกครับ
เสียงฮอโคตรดังอ่ะ
โอ้กูว่าอาม่าสามแม่งดังกว่านี้อีกนะแมว
เออดังมาก
อันนี้ยังเบานะ แม่งถ้าเป็นอาม่าสามกูต้องนั่งในกูต้องมุมมองตัวซีไอ้เหี้ยดูไม่ได้
ถึงแล้วนะจะถึงแล้วนะ
อืม พร้อมนะ อยู่ขวามือเปล่าวะแมว
เดี๋ยวก่อนกูปล่อยลงสูงไหมประมาณไหน หน้าเราเนี่ยกูมาถึงแล้วเนี่ย
สูงเลยนี่มันยังน้อยเลยพี่
ยังไม่ถึงเลยมันต้องขวามือไม่ใช่เหรอ
หน้าเราเนี่ยใครเห็นบ้างเนี่ย
แล้วมัน
อ๋อเห็นแล้ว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 
บินมั้งเอ้ยเออใช่
สูงดิ
สูง
จะโดดล่มลงไอ้เหี้ยหล่อๆเท่ๆไอ้เหี้ย
ดูรถดิดูรถดิดูรถ
กูว่าไม่ทันได้โดดหรอกพี่ติดดาวห้าดาวเนี่ย
ไม่พี่
หาก่อน
ไม่พี่ผมจะปล่อยอีตาหมีประมาณไหนพี่
ปล่อยสูงๆเลยปล่อยแม่งตาย
ได้
โอ้โห ไอพี่แฟร์ช่วยยิงด้วยนะพี่
ช่วยยิงเหี้ยล่มไม่มีไอ้สัตว์
ไม่ต้อง
เอา
มึงก็นั่งบนรถไง
นั่งบนรถไม่ต้องออก
ไม่ต้องพี่นั่งบน
อยู่บนรถอยู่บน
จากรถ
รถพี่
รถอยู่บนรถ
Delivery พี่ถึง
เสียวเสียว
พื้นถึงพื้นพี่
มึงเอาไปใกล้ๆเหอะแมวไอ้เหี้ยกูจะลงแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวก่อนสูงอยู่กำลังเอาสูงอยู่
สูงเยอะก็ไม่ดีเหี้ย
ดีดีดีเสียว
ไอ้เหี้ยรถกูจะกี่ตลบเนี่ยกว่าจะถึงพื้นเนี่ยไอ้เหี้ย
โอเคกูปล่อยเลยเว้ยปล่อยละ
<coughs> ไม่ได้มีร่มชูชีพแบบไอ้โดมินิกนะไอ้เหี้ย
ถึงแล้วนะเว้ย
เออ
กดปุ่มอะไรวะกดปุ่มอะไรปล่อยวะ
ไปเลย
ไป ตัวเฮดดิ
ไป นั่นไงครับไอ้เหี้ยเดียว
เหี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
ไอ้
ลงแล้ว
ไอ้เหี้ยรถถังไอ้สัตว์รถถังมาเจอเลย
ไม่เหี้ยไม่ระเบิดเหี้ย
เอาเหี้ยทำไมมันขับไม่ได้วะตัดเครื่องอยู่
เอาเหี้ยไม่กลางลง
เฮ้ยรถถังรถถังพี่แฟร์เหี้ยป้นพี่ลงป้
ไปแล้วกูไอ้สัตว์ไปแล้ว
นลงป้นพี่แฟร์ลงป้นลงป้นเร็วๆพี่แฟร์ลงลงลงพี่แฟร์มึงลงไอ้สัตว์มึงลงดิเหี้ยเร็ว
ไอ้เหี้ยรถกูไว้
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงโอ้โหประตู โอ้ยควายเอ้ย
ไปแล้ว
ไอ้เหี้ย โอ
ไปแล้วไอ้สัตว์ไปแล้ว
้ ไอ้เหี้ยพี่แฟร์แม่งไม่ลงง่ายไอ้สัตว์
กูลงเลยไอ้เหี้ย
แม่งเหี้ย พอก่อนรอบนี้เดี๋ยวกูรู้มั้ยกูเข้าไปอยู่ข้างในกูตูเรียกก่อน
ไปแล้วครับ
มีในแบบรถถังกูเว้ยโทรสั่งมาแล้ว
เออโอเคโอเคโอเค
ครับ